สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง payliyon ซินแสวัยรุ่นนะคะ หมอบิวสวัสดีทักทายรายงานตัวค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นคลิปวิทยาทานธรรมทานอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่หมอบิวจะมาแบ่งปันนะคะ การแปลไพ่นะคะ เป็นแปลเป็นภาษาไทย เอาแบบที่เราเข้าใจกันได้ง่ายๆ เพราะว่าจริงๆในคู่มือเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ นะคะถ้าเราถ้าเราเปิดหนังสือคู่มือนะคะ ชุดนี้นะคะ Whisper of Lord Ganesha เนี่ย เราก็จะพบว่าข้างในนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ บางท่านที่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาสำหรับการแปลนะคะ แต่สำหรับบางท่านก็รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคนะคะในการทำนาย เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษได้ไม่ได้เก่งมากนัก หมอบิวก็เลยไปทำการบ้านมาให้ ซึ่งส่วนตัวหมอบิวเองก็ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนักนะคะ แต่ว่าก็ไปทำการบ้านมามาให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะมามาแปลให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆในวันนี้นะคะสำหรับ Whisper of Lord Ganesha แปลไทยนะคะสำหรับ อี พี แรกเราก็เริ่มกัน สิบ ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เอ่อหมอบิวจะบอกเพื่อนๆนิดนึงว่า จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ตอนตอนละ สิบ ใบนะคะ เพราะว่าไพ่ ในสำรับนี้เนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบ ใบด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็น ห้า อี พี นะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกนะคะนะชื่อว่าไพ่อ่ะเดี๋ยวเอาใบแรกอ่ะ อ่ะชื่อว่าไพ่ beginning นะอ่าไพ่ beginning นะคะ เราจะเห็นจากหน้าไพ่นะคะว่าเป็นพระพิฆเนศกำลังเหมือนกับประทานพรอะไรให้เรานะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ มือหนึ่งนะคะ พร้อมประทานพรหรือพร้อมหยิบยื่นอะไรโอกาสอะไรให้เรานะคะ อีกมือหนึ่งก็ นะคะเป็นสัญลักษณ์ของการ หยุดบางสิ่งบางอย่างนะคะ อะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ นั่นก็หมายถึงเป็นการ ที่ว่าเทพนะคะ หรือว่าจักรวาลเขาประกาศประทานพรให้เรานะคะ ได้เริ่มต้นทำโอกาสใหม่ แล้วในขณะเดียวกันมันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะต้องหยุดทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นสิ่งนี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่า ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าจะแปลได้ละเอียดกว่านี้จะแปลกันอย่างไรนะคะ เป็นไพ่ beginning แปลเป็นภาษาไทยว่าการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ใบนี้พระพิฆเนศทรงประทานพรคือความสำเร็จสมหวัง สมดังปรารถนาให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว เออนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณต้องลงมือกระทำอะไรบางอย่างนะคะ คิดวางแผนค่ะ ว่าอยากทำอะไร มีวิกะวิธีการอย่างไรบ้าง ลำดับความสำคัญไปตามขั้นตอนที่วางไว้นะคะ และก็ลงมือปฏิบัติตามแผนการนั้นๆ เมื่อเริ่มต้นแล้วต้องสร้างขวัญกำลังใจให้ตนเอง ทำงานไปตามที่วางแผนไว้ ต้องอดทนต่ออุปสรรคและปัญหาที่พบเจอนะคะ ขอให้มุ่งมั่นอย่าย่อท้อนะคะ เริ่มจากจุดเล็กๆแล้วค่อยขยับขยายให้ใหญ่ขึ้น ไพ่ใบนี้ดูในตาจากพระพิฆเนศนะคะ ก็บ่งบอกถึงการที่ในตาแบบนี้นะคะ สื่อถึงการใช้สติปัญญา ค่อยพินิจพิจารณาแก้ไขนะคะ ปรับปรุงสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆจนบรรลุสมดังปรารถนา ถ้าเราพูดไพ่ใบนี้ในเรื่องของการงานก็ต้องบอกว่า งานเนี่ยมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ หรือว่าทำธุรกิจใหม่ เป็นการทำที่เพิ่งเริ่มต้นนะในขณะที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็ขอให้เราลงมือกระทำตามที่คิดวางแผนไว้ แต่เราอาจจะยังขาดประสบการณ์ ก็ต้องลองลงสนามจริงนะคะ เรื่องของการเงินไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็บอกได้ว่ามีพอกินพอใช้นะ ไม่มากนัก การเริ่มลงทุนแต่ระวังหนี้สินที่จะก่อขึ้นด้วยนะคะ ในด้านความรัก เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเพิ่งคบหาดูใจกันนะ ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่าเพิ่งฟันธงว่าเขาเป็นแบบไหนกันแน่ให้ดูไปเรื่อยๆ เพราะเราเพิ่งคบกันนะคะ ในส่วนของคนมีครอบครัวก็อาจจะวางแผนการมีบุตรหรือได้บุตรก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นไพ่ใบที่หนึ่ง จบกันไปแล้วสำหรับไพ่ Beginnings นะคะ ต่อไปไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่ใบนี้ชื่อว่าไพ่ Surrender อ่ะ เรามาดูนะคะ Surrender เนี่ยเราจะเห็นว่า ภาพพระพิฆเนศนะคะ ทรง ทรงนอนหลับพักผ่อน แล้วตัว Surrender เองเนี่ยจะแปลว่ายอมจำนนหรือว่ารับสภาพนะคะ ไพ่ใบนี้พระพิฆเนศท่าน ท่านทรงนอนพักผ่อนเลยนะคะ เหมือนหยุดทุกอย่างแล้วก็นอนพักนิ่งๆค่ะ นี่นะคะ คือการหยุดพักผ่อนค่ะ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีการเคลื่อนไหวเหนื่อยมามากแล้วนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะหามุมสงบสงบนะคะ เพื่อพักผ่อน เมื่อรู้สึกเหนื่อยล้ากับการงาน หรือเจอเจอกับปัญหาต่างๆ มามากมาย ควรหาเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะ หลบไปหามุมสงบ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ ชาร์จแบตให้กับตัวเองบ้าง หลีกหนีจากความวุ่นวายของสังคมรอบตัว งดการติดต่อสื่อสารกับใครๆ นะ ยัง ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการไปปฏิบัติธรรมเจริญสติ ปลีกวิเวกหาความสงบ ไปพักผ่อนตามป่าเขาอยู่กับธรรมชาติ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมกับการมาเริ่มต้นทำอะไรอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าถามถึงเรื่องการงานก็บอกว่างานประจำหยุดชะงักนิ่งนะคะ ไม่มีการขึ้นเงินเดือน ไม่มีการปรับขึ้นตำแหน่งต่างๆนะ อ่า ถ้าบ่งบอกเรื่องของ อีกนัยยะหนึ่งอาจจะแปลว่าตัดสินใจลาออกนะคะตัดสินใจลาออกแล้วไปเริ่มใหม่ค่อยว่ากันใหม่ หรือลาออกเพื่อไปเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ แต่เป็นช่วงที่แบบว่าก็ขอพักนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวจะรวบรวมกายใจเพื่อเริ่มลุยงานใหม่ก็ได้นะคะ ในส่วนของการเงินค่ะไพ่ surrender ขึ้นมา เราบอกว่าไม่มีเงินเข้า นะคะ ไม่มีเงินเข้าค่ะ นิ่งค่ะ ขาดสภาพคล่องมีแต่จะออกอย่างเดียวนะคะ ประตูโชคลาภเนี่ยก็ไม่มีค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ แปลในเรื่องของความรักค่ะ ห่างไกล ขาดการติดต่อสื่อสารไม่มีเวลาให้กัน หรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ต้องยอมอีกคนไปซักทุกเรื่องเลย อ่า เนี่ยไพ่เขาบอกแบบนี้นะคะ จบกันไปสำหรับไพ่ใบที่สองนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อกันที่ไพ่ใบที่สาม อันนี้เป็นไพ่ Delight นะคะ ใบที่สามเห็นชัดใช่ไหม ไพ่ Delight โอเค อันนี้ก็คือแปลว่าความสุขนะคะ Delight นะ ไพ่ใบนี้เราจะเห็นพระพิฆเนศทรงหัวเราะ นะ ท่านทรงหัวเราะ หรือยิ้มนี่แหละ แต่ว่าดูดีๆ หัวเราะหรือยิ้มแต่แบบเจือนๆ จริงๆแล้วเป็นการหัวเราะหรือยิ้มที่เก็บซ่อนอะไรเอาไว้ ข้างในจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นสุขอย่างที่เห็นมากนัก บ่งบอกให้รู้ว่านะคะภายนอกเนี่ยมีความสุขดูดี แต่ว่ามีสิ่งที่ต้องคิดหรืออมอะไรเอาอมทุกอะไรไว้อยู่ภายในนะคะ เป็นช่วงเวลาชีวิตแต่ละคนนะ มีทั้งสุขและทุกข์สลับกันไป เมื่อใดที่พบอุปสรรคหรือเกิดความทุกข์มีปัญหาเข้ามารุมล้อม ขอให้อดทนต่อสถานการณ์นั้น มองโลกในแง่ดีคิดบวกไว้เสมอ ยิ้มสู้เข้าไว้นะ ไม่ว่า เขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตรมอะนะคะ ประมาณนี้นะ ก็เราก็ต้องเก็บเอาไว้ เราอย่าไปแสดงความอ่อนแอให้ใครรู้นะ เพราะไม่มีใครจะมาโศกเศร้าหรือเป็นกังวลกับเราหรอกนะคะ มีเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นเองนะคะ แต่กับคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเก็บอาการประมาณนั้นนะ มีแต่ตัวเราเองกับคนในครอบครัวที่จะเป็นที่พึ่งให้กันได้ หรือตัวเราเองเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ จงหัวเราะและยิ้มรับกับทุกสถานการณ์ ให้กำลังใจตนเอง สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วปล่อยมันไป กลับมาเริ่มใหม่และจำเป็นบทเรียนนะคะ ถามถึงเรื่องของการงานค่ะ ช่วงนี้ การงานคุณอาจจะมีปัญหานะคะ ไม่ค่อยดี เป็นช่วงที่คุณจะต้องอดทนค่ะ หรืออาจเจอคนที่เราก็รู้ดีว่าไม่หวังดีนะ เราก็เลยต้องระวังตัว แสดงออกให้เขารู้ว่าเราโอเค เรา positive thinking นะคะ เราก็ ก็สร้างให้เขา ให้เขาดูว่าเราโอเค เพราะว่าเขาอาจจะไม่หวังดีและจ้องจะพาเรื่องเราไปนินทาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของถามในเรื่องของการเงินค่ะไพ่ดีไลท์ขึ้นมาก็ต้องบอกว่ายังมีปัญหาต้องแก้ไขนะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆนะคะในเรื่องของการเงิน ต่อไปความรักค่ะความสัมพันธ์ไม่ดีเท่าที่ควรแต่สามารถจะดีขึ้นได้ถ้าคุณนะคะหันมาปรับความเข้าใจกันคุณก็จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะคะอ่ะจบกันไปแล้วสำหรับไพ่ใบที่สามคือ Delight นะคะต่อกันที่ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ Reflection ค่ะเออไพ่ใบนี้เราจะเห็นว่าพระพิฆเนศสั้นท่านทรงนั่งเท้าคาง นะคะดูดีๆนะคะท่านนั่งเท้าคางอยู่ตรงนี้นะคะ อืมแล้วก็เป็นการนั่งเท้าคางอย่างใช้ความคิดซะด้วยสิ เท้าคางใช้ความคิด พิจารณาทุกสิ่งนะเป็นช่วงที่เท้าคางแล้วก็คิดแล้วเหมือนกับคนพิจารณานะคะถึงจุดที่คุณอาจเจอสถานการณ์ที่จะต้องพิจารณาวางแผนอย่างรอบคอบให้ดีนะคะถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเพราะเราจะเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นนะคะ หรือเขาเรียกว่าเราต้องดูให้ดีเราทำดีจะได้ดีถ้าเราทำชั่วจะได้ชั่วอย่างแน่นอนนะคะแบบนี้นะคะขอให้ เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเหตุผลเป็นปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะการกระทำทุกอย่างต้องอยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษต้องไตร่ตรองมีสติวางแผนให้ดีนะวางแผนไม่ดีก็อาจจะเกิดความผิดพลาดล้มเหลวได้เสียเงินเสียทองเสียเวลาได้เพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนลงมือกระทำนะคะในส่วนของการงานต้องใช้ความพิจารณามีสติให้มากในเรื่องของเอกสารความถูกผิดของเนื้องานต่างๆนะหรือว่าคุณเนี่ยนะคะอาจจะอยู่ในช่วงทดลองงานเขาจะดูคุณว่า ทำเป็นยังไงผลงานเป็นยังไงทดลองงานใช่ไหมคะถ้าทำได้ดีก็ก็ให้ให้ทำทำงานที่นี่ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องดูให้ดีเลยว่าสิ่งที่เราทำออกไปต้องดีต้องถูกต้องประมาณนี้นะคะหรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่มีโปรเจกต์ต้องนำเสนอมีโปรเจกต์โครงการดีๆโครงการใหญ่ๆต้องนำเสนอก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าวิเคราะห์ว่าถ้าเสนอไปอย่างนี้ผลมันจะเป็นยังไงต่างๆก็ได้เป็นการใช้ความคิดนะคะแล้วก็ต้องระวังผลมันด้วยคือถ้าเสนอออกไปไม่ดีก็เอฟเฟกต์ต่อเราไม่ดีเหมือนกันประมาณนี้นะคะในส่วนของการเงินค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าอยู่ในช่วงที่วางแผนการเงินวางแผนการใช้จ่ายอย่างละเอียดเลย คุณอาจกำลังคิดจะซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อของใช้ที่มีราคาแพง ต้องคำนวณว่าผ่อนไหวไหมนะกำลังจะสร้างสิ่งที่ มีมูลค่าแพงๆก็ต้องมานั่งคิดว่าถ้าจะเอาเนี่ยผ่อนไหวไหมนะคะไปรอดไหมต่างๆนานานะคะในส่วนของความรักค่ะอยู่ในช่วงคิดไม่แน่ใจยังลังเลอยู่นะคะก็ความรักคงต้องขอดูไปก่อนเรื่อยๆในสำหรับคนที่โสดหรือสถานะไม่ชัดเจนสำหรับคนมีคู่แล้วเป็นช่วงที่คุณกำลังสงสัยในพฤติกรรมของคนรักนะคะพิจารณาดูความประพฤติของคนรักนิดนึงว่าเอ๊ะ เปลี่ยนไปหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติไหมต่างๆ นานาแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นไพ่ใบที่สี่นะคะ reflection ค่ะ ต่อไปไพ่ใบที่ห้า energetic movement energetic movement นะคะไพ่ใบนี้นะ ก็พระพิฆเนศทรงเป็นยังไงคะ ก้าวไปข้างหน้า แต่ว่าเป็นการก้าวแบบโอ้โห มี step มีจังหวะจะโคนไม่ใช่ก้าวธรรมดาเลยนะ มันมี มันมีศิลปะมีศาสตร์และศิลป์เหมือนคนจะรำหน่อยๆ เออนะคะ ไปแบบมีพลังไปด้วยความชอบต่างๆนะคะ แต่ว่าเป็นการก้าวไปข้างหน้านะคะอ่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ การทำงานนะ เพื่อให้บรรลุความสำเร็จ เราต้องโฟกัสหรือมุ่งไปที่เป้าหมาย และมีความตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ ปัญหาหรือภาระอุปสรรคใดๆนะคะ จะเป็นตัวช่วยให้เราพัฒนา และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เป็นการเพิ่มทักษะเพื่อให้เกิดความชำนาญเฉพาะด้าน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่าหยุดชะงักหรือล้มเลิกกลางคัน มันสร้างแรงจูงใจเพื่อให้ตัวเรามีพลังขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าถามถึงเรื่องของการงาน เราก็บอกว่า โอ้โห เป็นช่วงที่คุณตั้งใจในทุกรายละเอียดเลย ทำงานอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องจนเกิดความชำนาญนะคะ การเงินค่ะ เงินหมุน มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องไม่ติดขัดเลยค่ะ และแถมมีโอกาสได้เงินเพิ่มเติมด้วยนะคะ เงินหมุนดีเลยค่ะ เคลื่อนไหวต่อเนื่อง และก็มีโอกาสได้เงินเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนก็ดี หรือว่าการได้เงินมาจากการทำอะไร โครงการใหม่ๆ ธุรกิจออนไลน์อะไรก็คือได้หมดนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ เป็นช่วงที่คุณกำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เข้าใจอยู่ค่ะ แล้วก็กำลังปรับตัวเข้าหาเข้าหากันนะคะ คุณกับคู่รักไม่ว่าจะเป็นสถานะสถานะไหน ต่างคนต่างมี passion ซึ่งกันและกัน กำลังเรียนรู้และต่างฝ่ายต่างปรับตัวเข้าหากันนะคะสำหรับไพ่ใบที่ห้าก็จบกันไปค่ะ ต่อกันที่ไพ่ใบที่หกค่ะ เป็นไพ่ fulfillment นะ ไพ่ fulfillment นะคะ ไพ่ใบนี้เราจะสังเกตเห็นพระพิฆเนศสั้นท่านทรงอ่านหนังสือ อันนี้จะแปลว่าหนังสือก็ได้ หรือจะแปลว่าพระคัมภีร์ใดพระคัมภีร์หนึ่งก็ได้ ดูท่านสนอกสนใจมากเลยนะคะ เป็นการศึกษาอ่านนะคะ เพื่อเพิ่มความรู้ความสามารถที่มีอยู่ให้แบบดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ การทำอะไรก็ตามเพื่อให้เกิดความสำเร็จลุล่วง สมเจตนารมณ์เราต้องมีความรู้ในสิ่งที่เราทำให้มากพอ และรวมถึงค่ะต้องหมั่นขยันศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตนเองนะไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นก็หมายถึงการที่ต้องต่อยอดเพิ่มเติมเฉพาะด้าน หรือศึกษาเรียนรู้ทักษะและเทคนิคใหม่ๆ อาจจะเป็นการไปศึกษาดูงาน ไปไปดูตามองค์กรต่างๆ หรือขอคำแนะนำจากผู้รู้โดยตรง หรือบางท่านนะคะ เข้าไปฝึกปฏิบัติภาคสนาม นะคะไปลงเรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะเพิ่มประสบการณ์จากภายในและภายนอกองค์กรนะคะเพิ่มขีดความสามารถให้กับตนเองตลอดเวลาต้องทันสมัยทันเหตุการณ์นะคะเป็นการเพิ่ม potential ให้กับตัวเองด้วยความสุขด้วยนะคะอ่ะในถามถึงเรื่องของการงานไพ่ fulfillment ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องฝึกฝนเรียนรู้เพิ่มเติมหรือศึกษาต่อนะคะในนักเรียนก็บอกก็ต้องศึกษาต่อในคนทำงานก็อบรมต่อยอดอะไรต่างๆอย่างนี้เพื่อให้ได้ใบ certificate ต่างๆนะคะ หรือไปเรียนเพิ่มตามคลาสต่างๆที่เราสนใจ การเงินค่ะอยู่ในช่วงหาวิธีต่อยอดเพิ่มรายได้มองหาการขยายธุรกิจสาขาหรือมีอาชีพเสริมดีๆเข้ามานะคะเรื่องของความรักก็อยู่ในจุดที่คุณมีการวางวางวางแผนพูดคุยเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะสำหรับคนที่โสดกับสถานะไม่ชัดเจนถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็บ่งบอกได้ว่ากำลังวางแผนเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กำลังคุยกันว่าจะให้ดีขึ้นกว่านี้ความสัมพันธ์ของเราเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้ทำอย่างไรนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วอาจจะวางแผนแต่งงานหรือวางแผนมีบุตรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะจบกันไปแล้วสำหรับไพ่ใบที่หกซึ่งเป็นไพ่ เติมเต็มเพื่อบรรลุเป้าหมายนะคะอ่ะต่อไปไพ่ใบที่เจ็ด Sustenance นะคะรักตัวเอง การหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจนะคะหรืออาจจะแปลว่าการกินนะคะที่อุดมสมบูรณ์ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้พระพิฆเนศทรงถือขนม แล้วก็ผลไม้ในมือนี่มีขนมนะคะมีผลไม้เต็มเลยสื่อถึงการเลือกหาแต่ของดีๆให้กับตัวเองนะคะแบบนี้นะก่อนที่เราจะไปรักเออหรือไปดูแลปกป้องใครสักคนนะคะเราก็ควรต้องใส่ใจและดูแลตัวเองให้ดีซะก่อนนะการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะมันต้องพอดีพอดีนะการรักตัวเองคือการดูแลเอาใจใส่ตัวเองอย่างถูกต้องถูกวิธีเราต้องมีความสุขทั้งกายและใจเราก่อนเมื่อจิตใจเราคิดดีกับตัวเราเองนะคะเราจะแสวงหาแต่สิ่งดีๆมาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตที่มีอยู่ให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นหาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะแก่ร่างกายและจิตใจเพื่อพัฒนาให้แข็งแรงและเจริญเติบโตนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะบอกได้เลยว่าไม่ไม่ชอบ ที่จะไปนั่งติฉินนินทาใครให้จิตใจเศร้าหมองนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าตัวคุณนั้นคิดแต่ในทางกุศลกรรมค่ะจิตใจดีจิตใจสงบเป็นมิตรกับทุกคนนะคะถามถึงเรื่องการงานค่ะ อยู่ในช่วงที่คุณพึงพอใจแล้วกับสิ่งที่คุณทำอยู่คุณมีความสุขดีแล้วกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะถามถึงเรื่องการเงินค่ะมีกินมีใช้ตามอัตภาพของตนนะคะสามารถใช้เงินเนี่ยซื้อความสุขให้กับตัวเองได้เลยค่ะถามถึงเรื่องความรักค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตามก็ ดูเหมือนจะ take care กันนะ ดูแลเอาใจใส่กันอย่างดี โดยเฉพาะเราเห็นมองเห็นภาพครอบครัวค่ะ ที่ถ้าเป็นครอบครัวแล้วก็จะอบอุ่นสมบูรณ์ดีมากนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ เป็นไพ่รักตัวเอง การหล่อเลี้ยงและร่างกายจิตใจการกินที่อุดมสมบูรณ์ ต่อไปไพ่ใบที่แปดค่ะ เป็นไพ่ Promise of the Future เออ ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองได้ มีสัจจวาจา ฝันให้ไกลไปให้ถึงสัญญาของอนาคตนะคะ ก็ไพ่ใบนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าพระพิฆเนศนะคะ ท่านยืนมองนะคะ ยืนมองไกลออกไปนะคะ ที่ทางที่ไกลออกไปนั้นนะคะ จะมีแสงสว่าง นะ สื่อถึงอนาคตหรือสิ่งที่คาดหวังไว้ จะดีขึ้นหรือดีกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนย่อมมีเป้าหมายหรือความหวังในอนาคตนะคะ ขอให้เรามีความตั้งใจและสัญญากับตัวเองว่าจะทำให้ได้ก็ต้องทำให้สำเร็จนะ อย่าล้มเลิก แม้ว่าเราจะล้มลุกคลุกคลานไปบ้าง แต่เราก็ต้องลุกขึ้นสู้ก้าวไปข้างหน้า อนาคตมันดีกว่านะคะ มองหาอนาคตใหม่ๆ แล้วก็เริ่มลงมือกระทำให้สำเร็จนะคะ ทิ้งความผิดหวังความทุกข์เก่าๆไว้เบื้องหลัง มุ่งสู่ชีวิตใหม่ที่สดใสและดีกว่าเดิมนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าถามถึงเรื่องการงานแสดงว่าคุณนั้นกำลังมองหาเป้าหมายที่ดีกว่าเดิมนะคะ มีโอกาสไปสมัครงานที่ใหม่ ธุรกิจมองหาทำเลขยับขยายสาขานะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน เงินก้อนใหญ่ค่ะ โอกาสลงทุนใหม่ๆ งานที่ให้ผลตอบแทนเต็มที่ที่จะดีกว่าเดิมจะกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ เรื่องของความรัก ก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยจะแปลไปในอีกมุมมองเลยก็คือบอกว่า จะเริ่มมองหาคนที่ใช่ค่ะ คนที่ใช่มากกว่าในปัจจุบัน มองว่าคนที่คบอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยจะตอบโจทย์และไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนะคะ หรือจะตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือเพื่อไปเจอกับคนใหม่ในอนาคตที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ ออกจาก toxic relationship แล้วก็ไปรอเจอ soulmate twin flame อะไรแบบนั้นนะคะ มองบวกว่าเราจะต้องมีคนที่ดีกว่านี้เหมาะกับเราดูแลเราได้ได้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ต่อไปไพ่ใบที่เก้า ไพ่ใบที่เก้า ไพ่ใบนี้เป็น concentration นะ โอ้โห ดูไพ่ดูพระพิฆเนศก็รู้สึกว่าจะ อ่านและเขียนนะคะ มีการมีการเขียนด้วย มีการอ่านด้วยนะคะ โอ้โห ตั้งใจเลยค่ะ แม้ว่าหนูมูสิกะนะคะอ่าเจ้าหนูจะมาชวนคุยแต่รู้สึกว่าท่านก็ไม่ได้ค่อยตอบเท่าไหร่นะ ท่านก็รู้สึกว่าจะตั้งใจอยู่กับเรื่องของท่านที่ท่านกำลังสนอกสนใจอยู่นะคะอ่านะไพ่ใบนี้นะคะเป็นเรื่องของความรู้รอบตัว สมาธิ การตั้งใจอย่างเต็มที่ในเป้าหมายค่ะ เมื่อคิดจะทำสิ่งใดให้สำเร็จแล้วควรมีความตั้งใจนะคะ เอาใจใส่จริงจังเลยค่ะ ท่านท่านจริงจังมากนะ เพราะรู้ว่าความจริงจังเนี่ยนะคะ จะทำให้ท่านบรรลุเป้าหมายได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ หรือว่า สิ่งที่มีอยู่รอบตัวมาปรับให้เข้ากับตนเองนำมาผสมผสานพัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะคะรู้จักดัดแปลงนำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดศึกษาค้นคว้าทุ่มเทอย่างจริงจังนะคะถามถึงเรื่องการงานค่ะโอ้ก็ต้องบอกว่าเคร่งเครียดอยู่กับงานนะคะทุ่มเทสุดๆนะคะอาจจะถ้าเด็กนักเรียนนะคะอาจจะหมายถึงการเตรียมตัวสอบนะคะเตรียมตัวสอบอ่านหนังสือสอบเพื่อพาสชั้นนะคะคนทำงานแล้วปริญญาตรีอาจจะเตรียมตัวสอบชิงทุนเพื่อไปศึกษาต่อปโทนะคะหรือว่าเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการอะไรก็ได้นะคะในส่วนของการเงินถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าโอ้ยไม่ได้ไม่ได้จะใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะ จะคิดดีเลยว่าอืมมันรอบคอบไหมประมาณนี้เหมือนมีแผนรายรับรายจ่ายนะคะรวมถึงวางแผนการออมด้วยนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมองว่าคุณไม่ได้แค่เพียงแบบควบคุมรายรับรายจ่ายณปัจจุบันนะแต่กำลังวางแผนการออมไปในอนาคตด้วยนะคะในส่วนของความรักค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าโอ้โหอยู่ในช่วงที่คุณกำลังจริงจังหรือทุ่มเทกับคนรัก จริงจังในความสัมพันธ์นะคะเราจริงจังไปก็ค่อนข้างคาดหวังว่าคู่ของคุณเนี่ยจะต้องจริงจังกลับด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะคะแต่คุณให้เต็มร้อยคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องให้เรามาดีด้วยประมาณนี้นะคะอ่ะจบกันไปสำหรับไพ่ concentration มาถึงไพ่ใบสุดท้ายใบที่สิบของ อี พี นี้นะคะก็คือไพ่ generosity นะคะ generosity ไพ่ใบที่สิบนะคะเออไพ่นี้ชื่อว่าไพ่เอื้ออาทรนะคะแสดงความเห็นอกเห็นใจค่ะพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นในภาพเนี่ยเราจะเห็นพระพิฆเนศกำลังจะแบ่งปันนะคะสิ่งที่ท่านมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือขนมให้กับหนูมูสิกะนะคะเป็นการที่จะแบบว่าแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะให้เขาพร้อมช่วยเหลือประมาณนี้นะคะมนุษย์เราควรมีความเมตตากรุณานะคะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่บุคคลอื่นที่ด้อยกว่าเรานะคะไม่เห็นแก่ตัวมีมากก็แบ่งแบ่งปันแก่ผู้อื่น นะคะที่เขาลำบากกว่านะคะรู้จักให้โอกาสหรือมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็เป็นไพ่ที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยว่าเจ้าชะตาอาจจะมีบุคลิกอุปนิสัยใจคอที่มีความเป็นพรหมวิหารสี่สูงคือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่เต็มหัวจิตหัวใจเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของการงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าเอ่อคุณเนี่ยอาจจะอยู่ใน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 ส่วนที่แบบว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือกำลังต้องช่วยผู้อื่นก็ได้มองได้สองแง่นะหนึ่งผู้อื่นจะช่วยคุณสองนะคะคุณพร้อมจะช่วยผู้อื่นนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องสอนงานให้ผู้อื่นนะเพื่อปรับ ถ้าคุณสอนเขาได้เนี่ยนะคะอาจจะหมายถึงว่าเอ่อเจ้านายอีกทีนึงเล็งเห็นว่าอ่าคุณขึ้นมาเป็นสอนคนอื่นได้แล้วนะก็พิจารณาเอาไว้เมื่อถึงจุดๆหนึ่งคุณก็อาจจะได้ปรับขึ้นตำแหน่งอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะในส่วนของการเงินค่ะเป็นถ้าเปิดไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าจิตใจเนี่ยอยากทำบุญบริจาคมากนะคะหรือในช่วงที่คุณกำลังคิดว่าจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะด้วยการให้เงินนะคะให้สิ่งของตอบแทนนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะแบ่งปันบริจาคทรัพย์ทำบุญช่วยเหลือแก่องค์กรคนลำบากกว่าต่างๆนะคะ ในส่วนของความรักค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาดีทีเดียวค่ะบ่งบอกว่าคุณและคู่ของคุณนั้นอยู่ในช่วงที่เมตตารักใคร่เอ็นดูกันนะคะมีการรักแบบเข้าอกเข้าใจกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะโอเคจบกันไปแล้วสำหรับสิบใบแรก อี พี ที่หนึ่งของการแปลไพ่เป็นไทยนะคะของชุด Whisper of Lord Ganesha แล้วไว้ติดตามกันใน อี พี ที่สอง ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ